งามคักเด้ออยู่ข้างทางนี่พี่น้องเอ้ยทางคนยางคนเที่ยว สงสัยเราขึ้นมาใหม่สวัสดีค่ะวันนี้สาวกูมาเก็บเห็ดทอดปลาเห็ดล่ะยังทันได้จอดรถอยู่บางทีมาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดแนมตาดีคักมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดละโงกอยู่ข้างทางนี่เด้หนูบ่ได้อยู่ไกลนี่เบิ่งติล่ะบางทีสมกับเอื้อยคือทอดเห็ดบ่โกดเบิ่งติล่ะ
โอ้ ย
เป็นไข่เป็นไข่อยู่ใหม่ๆอยู่เอ้าสี่ดอกเอาละเด้อบาดนี่ว้ายสั่นเบิดละโกดเอ้ยเห็นเห็นมึงติ
สาวกุ๊กเขมราฐมาไต่เขมราฐพี่น้อง
โอ้ย แม่นฝ่าวมาแต่เขมราฐนี่แหละย้อนนี่แหละอืมได้ยินข่าวว่าเห็ดออกอย่างมาแต่มือพุ่นแหละหันต้นยางบ่ทันได้ปลูกก็เลยบ่ได้มาว้ายว้ายมึงติล่ะมันกำลังขึ้นมาอีกหน่อยๆกดเอาไว้นี่แหละพุ่นน่ะ
อืมเอาไว้หั่นล่ะ อืม
เว้ย
เชื่อเพิ่น
อืมมันนี่นี่ดอกเลยหลอดตาหลอดใจคนเพราะว่ามันอยู่ข้างมุมอืมมันหวานเด้อมื้อนี้เด้อเฮ็ดแต่ไข่เด้อเฮ้ยงามคักงามคักไปหาหมูมันจ้าหาหมูมันเห็ดผึ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่น่ะบานเพอเวอร์อยู่อุ้ยเกือบเท่าปาดใหญ่แห้งมึงคุณเห็ดผึ่งยังนี่พ่อเขาเอิ้นเห็ดผึ่งโปมโอ้โหใหญ่ครับโอ้ยสามารถอยู่ดอกเดียวเถอะเนาะเห็ดผึ่งเนาะเห็ดผึ่งหวานอืมเอาออกมาเลยอุ้ยผู้พ่อเพิ่นเห็นดอกสามสี่ดอกว่าสั่นกำลังย่างไปหาเพิ่นว้ายเฒ่าอีหลีพ่อดอกดอกจุ้มกับดอกเฒ่าอยู่น้ำกันเว้ยแต่ก็ได้ดอกจุ้มอยู่ค่ะฟังนี่นี่นี่โอ้ยย่างกี่แถวนี่แหละพ่อเอ้ย <laughs> เห็นแล้วย่างขึ้นมาก็ตำโลดอืมนี่อุ้ยขอเอาไปเห็ดเสือในเด้อค่ะนี่อู้ยมึงตีล่ะนี่ดอกเขาขามันก็ไปนี่แหละนี่ค่ะนี่จะเอาดอกนี้ไปกินดอกนี้เอาไปเห็ดเสือในเด้อเพราะว่าอยู่สวนน่ะมีปลาย่างค่ะต้นยางน่ะพออีกแล้วละสองดอกบานใหม่ๆเลยเด้อนี่อืม ว้ายหักจ่อย <laughs> บ่เป็นหยัง นี่ เอาไปเฮ็ดเสื้อก็ได้นี่ถ้ามันบานใหม่ๆเลย ก็ยังดอกแข็งอยู่อ๋อแมงกัด นี่ค่ะแมงกัดมัน ว้าว ป๊าดเพิ่นคือปล่อยให้มันเถาเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นอีกสองดอกนี่ อุ้ยห้าหกเจ็ด เจ็ดดอกเห็นดอกขาวอีกดอกนึงอยู่นี่ อันนี้คนละสีป่ะ อุ้ย อู้เฮ้ยดอกจุ่มก็มีพ่อไข่ก็มี เอาไข่ก่อนนะคะเฮ้ย พี่พี่เอาไข่ก่อนเด้อบานนี่อือ นี่แหละมันมีคนถือกล่องเอาขากล่องมาไข่แน่ เห็นเดี๋ยวพ่อมึงตีหาดอกอยู่หั่นน่ะ
อื้อหือ
นึกว่าจะเอาเสื้องาม
นี่ มันบ่เป็นหาดอกเด้นี่
หาหกดอกมันบ่
อือ
มันมีดอกอันนี้กินได้กันมีมันจะเอาไปเฮ็ดเสื้อก็มี
พี่น้องพูดอ่ะ
นั่นแหละพระเจ้าสร้างเหลือไว้ยังวะ อุ้ย
กลับมาเห็นแล้ว
นี่ไข่ขึ้นไหมก็มีพ่อ
อืม
เอ้
อือหือ
ยอยู่ใกล้ๆกัน
บานเพอเวอร์อยู่พี่น้อง
แมน ดอกใหญ่แห้งค่ะแม่นจุ๋มคือสิอันนี้
อืม
งามคัก
โอ้โหพี่ เจ็ดดอกสองสี่ห้าหกเจ็ด
แม่นจุ๋ม เจ็ด
อืม
นี่อ้ายอีกไข่นึงอยู่นี่อุ้ย อุ้ยไข่ใหญ่แห้ง นี่ดอกเห็นดอกตอนแรกนั่นอุ้ยนี่นี่นะ นี่นะ เอ้ยไข่เห็ดละโงกเด้อนี่เด้อบ่เป็นไข่อื่นเด้อนี่ นี่แม่งจอเรียบร้อย นี่นี่ โอ้ย นี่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  นี่เนี่ยมาเห็นดอกนี้ตอนแรกนี่ นี่ดอกนี้ ก็เลยเห็นดอกจูม เห็นแต่ดอกมันนี่แหละ มันเด้อ คุณน่ะเห็ดแป้งโอ้ย เบิ่งนี่ เห็ดแป้งคือหลายแท้บัด เอา นี่ นี่ค่ะเห็ดแป้งนี่ มื้อนี้เห็ดแป้งหลายหลาย นี่ อุ้ยขออนุญาตบ่เก็บเด้อเห็ดแป้งเด้อ อู้
เอาคือบ่เก็บ
เก็บอยู่ค่ะตัวนี้ ใช่ค่ะพี่
ไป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 
ว้าย ข้าเจ้าสร้างหลงเหลือไว้เนาะโอ้โอ้โอ้กล่อง ไปแล้วไปแล้ว อือหือ ดอกใหญ่แฮะ ละงก นี่ เอาขาออกก่อน อุ้ย เอาขามันแบบนี้แหละ นี่ หนึ่งจ้า อยู่ใกล้ดอกกันได้หลายนะเมื่อกี้นี่ ว้าย พอเราเห็นเรายางผ่าน อุ้ยแม่งกิน ได้คือเก่าค่ะได้อีกสามไข่ ขี่มาก็เด้อขึ้นใหม่ๆอยู่ ไปเฮ็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกของแท้ หอมๆนุ่มๆ ถึงห่างไหมบ่ อืมไข่ยาวเดี๋ยวตัวนี้ ไข่ยาวดีแท้ว่ะ นี่ ถ้าอยากรู้ว่าเห็ดละโงกสีใดเฮาก็ปาดเบิ่งได้ค่ะ ปาดเบิ่งหัวเพิ่นนี่เด้ๆ เห็ดละโงกสีนี่ ขึ้นใหม่ๆ อุ้ยจะมางามแท้
อืม
ออกหม่องเก่าว่าติพ่อโอ
อืม คน้ไข่หนึ่ง
บ่ โอ้ย
อืม
คันได้เห็ดปวกนี่ มีดนี่กินได้บ่
ได้นั่นไข่หนึ่งเก็บเอาไหม
บ่ เอาเอาได้บ่
คือก่อหญ้า
โอ้ย บ่เห็นเด้
<laughs>
มันอยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะแม่นบ่นี่ว้ายเด้
หัวก็เห็นคือกัน อืม ไข่จิปิ
อืม ไข่น้อยไข่น้อยก็เอาเทื่อมันโผล่มาแล้วเนาะ
เออ เออมันออกบอกเก่าอีหลี
เอ้ยใส่อันนี้เป็นไข่บ่คะหรือเป็นดอกออกมาเลย
ไข่
อ๋อ เอองานนี้ก็ได้อยู่อู้จะเป็นเราได้ เห็ด อันนี้เราได้แต่เห็ดเถามานำกัน อืม บ่เห็นว่าละโงกดำมึงตีเคลียร์หักล่ะ มึงตีล่ะ ตอนแรกเห็นเห็ดแป้งว้าได้อีกอีกดอกหนึงโอ้ย ละโงกดำละโงกดงค่ะ นี่ นี่ว้ายมันคือออกง่ายเด้อค่ะมันมึงตีล่ะ มึงดู ขอเบิ่งดู มันคือออกง่ายเลยมันคือเห็ดละโงกสีอื่นติ โอ้ย นี่อีกดอกนึง เอ้า นี่ ดอกสีปานนี้ไผสีแดงเห็นเนาะ ใบไม้ปกอยู่โอ้ย เฮ็ดอีหยังล่ะนี่ นี่ สามดอก อืมคุณน่ะทางคุณพ่อแล้วก็ได้ นี่ นี่เห็นเห็ดแป้งตอนแรกนี่ เห็ดแป้งดอกน้อยๆนี่ ปรากฏว่าเห็นเห็ดผึ่งนี่ เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่ง เอ้ย บอกให้ผึ่งน้องยงบ่ ขาอันนี้นี่นี่นี่เห็ดผึ่งสาดบ่
เผิงศาสตร์ ปีดอกหนึ่งที่มัน
โอ้ โอ้เห็ดผึ่งสาดอ๋อเห็ดผึ่งน้องยงมันจะขายาวเนาะ
อืม
เห็ดผึ้งสาดงามค่ะ อ๋อ นึกว่าพอพ่อ อ๋อไปทางคุณบ่ นึกว่าพอย่างมานี่ <laughs> ได้บ่ค่ะโอ้ ได้อยู่ เบิ่งกระตาเพิ่นได้บ่ค่ะว่าซั่นเต็มกระตา ตาบักใหญ่หนึงอุ้ย มันคือหมานแท้ ไปเฮาหาต่อ โอ้ย วนๆหาอยู่แถวนี้เด้อพอแล้วว่าสิเห็นดอก เห็ดแล้วว่ะ เห็ดแม่นอีหลีจ้าเออมือหนึ่งทาย มือหนึ่งเก็บเด้อ นี่แม่งกินพอ อืม ก็ก็อยู่แปลนเด้อล่ะอุ้ยเด้เห็ดเผิงเห็ดเผิง นั่น เห็นอีกบ่พ่อดีดีดีอีดอกหนึง อุ้ยเห็ดเผิงก็งามแท้ อื้อ อื้อ ว่าสิทายลูกเอาเอ้ย เห็ดเผิงสาดพอแล้วป่ะ นี่ อืม เห็ดเผิงก็ออกเด้อแนวเขามากินนี่เห็ดเผิงนี่แหละค่ะ เห็ดเอียงนะโอ้เห็ดละงา มีแต่เห็ดเผิงเห็ดเผิง นั่นวนหาอยู่แถวนี้แหละแล้ววะ แม่นความเล่าแม่นบ่นี่ เห็ดเผิงบ่นี่เออ นี่ก็เห็ดเผิงค่ะ นี่ เอาขามันออกก่อนเด้อบัดนี้ ตัดออก เห็ดเผิงกะ มี เห็ดอีหยังน่ะโอ้เห็ดละงากว่านั่นหลายคัก เฮ้ย กินบ่ได้เด้อค่ะ เห็ดเบื่อมันมักสิเกิดพร้อมกันนี่แหละก็เห็ดกินได้ โอ้ยเห็ดเผิงเห็ดเผิง นี่ นี่จ้าเห็ดเผิงสะ ห่วย ยางว่านี่นี่ก็ได้เห็ดเผิงหลายดอกแล้วตัวนี้นี่โอ้ย อยู่ข้างกันอยู่ต้นไม้เดียวกันบ่ได้เบิ่งมึงหั่นนี่ อือ งามงามงาม ดอกกำลังงาม ปลาเห็ดเผิง เห็นคือเห็ดดอกโงกขาวๆเนาะ แม่นเห็ดละโงกอีหลี อือ วนอายุแถวนี้ก็ได้ตัวนี้ เห็ดละโงกขาวอีกดอกหนึ่ง ได้มองละดอกสองดอกก็เต็มตาดอกดอกเนาะ นี่ ขึ้นใหม่ๆอยู่เห็ดละโงกขาวหน่อยเห็ดผึ่งก็เด้อบาดนี้ หลายดอกอยู่เด้นี่ เห็ดผึ่งซา เก็บเห็ดผึ่งก็ได้พ่อ เก็บเห็ดผึ่งก่อน เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งหลายค่ะอยู่อ้าวนี่ เห็ดผึ่งซาด วนหาอยู่แถวนี้ก็ได้เห็ดผึ้งหลายเลยเด้นี่ นี่ นี่ ขึ้นมาใหม่สวยๆเลยจ้า อุ้ยอยากได้เป็นหมู่ใหญ่ๆเด้เนาะหมู่ละห้าหกดอกก็เอาดอก หมู่ห้าหกดอกสามสี่หมู่ ก็ได้หลายอยู่เด้ น่ะ เอ้ยแม่งกินเลย บางทีละดอกนี่ได้ดอกหนึ่งค่ะ หมดจ่อ <laughs> เอาไปเฮ็ดเสื้อ เฮ็ดเสื้อเฮ็ดแนวอยู่ต้นยางว้ายเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงดำเฮ็ดเพิงดำ เฮ็ดเพิงสาดดำพอแล้ววะนี่กินได้ได้นี่พูดน่ะ ดอกยังแข็งๆอยู่เว้ย กินได้จ้ะกินได้ เอาใกล้กับสองดอกเมื่อกี้น่ะ งามๆเลย ขึ้นงามๆเลยพ่อ ละโงก โงกไข่
ไข่ละโงก
เนาะ สีนี่เขาเอิ่นละโงกไข่
อืม ไข่ละโงก
ไข่ละโงกงามคักเด้ออยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ย ทางคนยางคนเที่ยวสงสัยเราขึ้นมาใหม่นี่ เราขึ้นมาใหม่ มานมานมานมือนี่ มานตั้งแต่ท่านได้จอดรถ ท่านได้จอดรถก็เห็นเห็ดตอนแรกอ่ะอือหือ อุ้ยอุ้ย ไข่อยู่ใต้ดินพร้อมอือหือเอ้าไข่หน่อยใต้ดินก็มีค่ะ อุ้ยไข่นี่งาม โอ้หากใหม่ อุ้ย อุ้ย นี่ ที่ใต้ดินก็มีอีกดอกหนึ่งโผล่แล้ว นี่อุ้ยดอกน้อย ทมไว้นี่แหละ สวยงาม อุ้ยดินลายขนาดเลย นี่ ดินลายดินลายจังแววออกอยู่บ้านเนาะ อุ้ย เอาเบิ่งแม่ เบิ่งกระตากว่าแน่พี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดจั่งมาออกนำทาง
<laughs> นั่นแหละค่ะมึงติละพ่อขึ้นมางามงามมึงติละ
เออ เออ
อุ้ยเกือบย่างกายแล้ว กบลงจังเห็น ไข่จ้ะไข่ ไข่ละงูอู้เนี่ย สองสามไข่ว้าว เขาจะเอาดอกบานไปละบ่นี้หรือจังใดคือเห็นห้อยปาดขา เอ้ย เห็ดละโงกค่ะ ละโงกสวยๆสีใดนี่โอ้เห็ดละโงกสีไข่ ไปเบิ่งหมูมันก่อน เบิ่งหมูมันก่อนนี่ห้อยปาดขาไปสิล่ะ ไข่มันขึ้นมาใหม่ นี่ อีกสามไข่นี่ เอ้ย เฮ้ย นี่ อื้อหือ อุ้ย กำลังออกมาใหม่ออกมาเรื่อยแล้วหอเนาะ
อืม
โอ้ยอันนี้ไข่เอียงค่ะ ออกมาเรื่อยอีหลีเมื่อหันก็เห็นอยู่ข้างทาง สามสี่ดอก อู้ ไปล้างเอาเพราะฝนตกใหม่ไหมเมื่อคืนก็ฝนตก เห็ดก็เลยมุ่มม่อมแม่มแน่
อื่นแล้วจอกหลายอีก
พอแล้วบอกให้มาเอาเห็ดผึ่งอยู่ข้างๆกันนี่ ถ้ากุกยางมากก็เลยเห็นเห็ดละโงกนำ มาแต่ว่า โอ้ยแถวนี้นี่มีแต่จูมมังสีพ่อ
เออ
ว่าจูมกับไข่
กำลังขึ้น
เออ โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิอันนี้ปักหมุดปลาไว้บ่นี่
พอมายามใดพอก็มาเอานี่
<laughs> บ่
ได้แต่แบบนี้แล้วนี่
โอ้ โอ้สมพอพอได้หลายไปเบิ่งเห็ดผึ่งกันเด้อบัดนี้นี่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 เห็ดผึ่งงามงาม นี่ ไงคะ นี่ไงคะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งออกนะคะ เห็ดผึ้งออกเห็ดออกได้สามสี่หมื่นแล้วเนาะพอเนาะ บ่โอ้แม่นอยู่ตั้งแต่หนูเมื่อ หันหลังใส่ หันหลังใส่อันผู้เรือเห็ดออกตอนอยู่เห็ดออกหนึ่งน้อยหนึ่งซ้ำมาออกเนาะพูดนะ อื้อหมานอยู่เด้อจ้าหมานอยู่เด้อ เห็ดละโงกจ้าไข่ขึ้นมาใหม่เลย อุ้ย ไข่ใหญ่อยู่เด้อนี่ อืม เกือบบ่เห็น สวยๆไข่ใหญ่พุ่นน่ะแดง หนูบ่ได้จักดอกดอกแดง อือมองนี่ตะกี้เนาะพอจอดรถแล้วก็อู้เต็มอยู่
โอ้ย อันนี้มันอิหยังขาวๆ
เฮ็ดแป้งค่ะเมื่อนี้เห็นดอกบางใหญ่นึง
มันก็ได้หลายเด่นตามึงใหญ่กว่าตากู
แม่นบ่คะ อัน คันไม่เก็บเฮ็ดแป้งนะคือสมัยมันออกใหม่ๆน่ะเต็มตาหล่นหล่นตานี่นี่นี่
โอ้
นี่ก็แม่นนี่ นี่ก็เฮ็ดแป้งอยู่ข้างล่างนี่ อู้ย ไปละค่ะมื้อนี้หมานอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวไปเลี้ยงอยู่บ้าน ให้เบิ่งเดี๋ยวไปไลฟ์สดให้เบิ่งค่ะ พ้อกันมื้อหน้าจ้า สาวกุกหาเห็ดมื้อนี้กะหมานอยู่ค่ะ เฮ้ย บรรยากาศดีค่ะนี่ ในป่าหาเห็ด
ได้เชื้อเห็ดมาก็เอามาลงต้นยางนาค่ะ ยางนาอยู่สวนมีหลายต้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ใกล้ใกล้รากมันนี่แหละ มันจะมีรากฝอย รากฝอยมันน่ะค่ะสิขึ้นมากินเชื้อ เราท่าเบิ่งว่าปีหน้ามันสิมีบ่ มันสิขึ้นมาบ่ นี่ ต้นสองปีกว่าค่ะ ลงไว้เรื่อยเรื่อยค่ะ ให้มันมีเชื้อทับถมอยู่นี่ เห็ดระโงกหลายสีค่ะ เห็ดระโงกดง ระโงกขาว ระโงกเหลือง ระโงกแดง อยู่ภูเรือนี่มันมีเห็ด ระโงกหลายสีตั่วค่ะ เห็ดระโงก เห็ดแป้ง เห็ดผึ้ง สาวกุ๊กก็เอามาลงนี่ หญ้านี่ตัดแล้วตัดอีก ยาวเร็วคักค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ มันละยาวเร็ว ใส่ นี่โปะไว้แถวแถวเหง้ามันล่ะค่ะ แถวแถวรากฝอยมัน ใส่ไว้หลายหลายได้เชื้อเห็ดมาจากป่าล่ะค่ะ เพราะอยู่ป่าเห็ดหลายหลายเห็ดออกหลายค่ะ ก็เลยได้นำเชื้อนำเห็ดระโงกนั่นแหละ เห็ดระโงกเฒ่าบานบานนั่นล่ะค่ะ เราก็เอามาใส่ถุงมา เราก็เอามาใส่ อืม โปะโปะไป กองใส่หลายหลาย ท่าเบิ่งมันสิขึ้นมาเป็นกลุ่มบ่ต่อไป แต่เราบ่ได้ใส่อันนี้ เออ